ภูเขามีทะเลมี
โอ๊ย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 
เอ้ย ที่รักเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะที่รักโอ๊ย
เฮ้ยหนูไหวไหมที่รัก
อ๋อไหวค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูอยากได้ยาดมมากเลยค่ะที่รักที่รักไปหาให้หนูหน่อยสิ
ยาดมเหรอได้ได้ได้รอพี่อยู่นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หามาให้นะ
ค่ะ ที่แกทำอะไรของแกเนี่ยไอ้ขอทาน
กูยทำไมหายากจังวะ ที่รักที่รัก พี่เจอร้านขายยาแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้หนูรอที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรแล้วค่ะที่รักตอนนี้หนูดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วลูกล่ะลูกเป็นอะไรไหม
อ๋อลูกก็ปลอดภัยดีสงสัยว่าเมื่อเช้าเนี่ยหนูน่าจะกินข้าวเช้าไปหน่อยก็เลยทำให้หน้ามืดอะตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ
โอเคจริงๆนะงั้นเราไปต่อกันดีกว่า
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ที่รักต้องตกใจอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่หนูกับลูกปลอดภัยก็พอละ
ค่ะ
ทำไมโง่แบบนี้วะ โดนหลอกขนาดนี้ยังไม่รู้อีก
อ่ะ รับเงินนี้ไว้เราไม่ว่าฉันจะพูดอะไรเนี่ยหมอก็แค่ให้ความร่วมมือกับฉันเออเอออออตามฉันก็พอละหรือไม่ก็แค่พยักหน้าก็ได้
นี่มันเรื่องไร้สาระชัดๆอ่ะคุณคิดว่าสามีคุณจะไม่รู้เหรอเดี๋ยวนานเข้าเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าคุณแกล้งท้อง
หมอไม่ต้องสนใจหรอกค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะแต่งงานกันแล้วและสมบัติทุกๆอย่างของพี่บอสเนี่ยก็จะตกเป็นของฉันคนเดียว
แต่ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าการโกหกเนี่ยมันผิดต่อจรรยาบรรณแพทย์ แต่บางครั้งเนี่ย เราก็ยกเว้นได้ ถ้าเงินมากพอ
ที่รักเข้ามาได้เลยค่ะ
หมอครับลูกผมปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
โอ้ทุกอย่างโอเคมากเลยค่ะลูกสาวคุณแข็งแรงมาก
ลูกชายค่ะ
อ่ะค่ะลูกชาย
ใช่ครับ
พอเถอะ เลิกโกหกได้แล้ว
ไอ้ไฟ แกมาทำไม
พี่บอสนี่พี่ปล่อยให้น้องชายบ้าๆของพี่เข้ามาวุ่นวายทำไมเนี่ย
อะไรนะ นี่คุณว่าใครบ้าฮะ ก็ยังดีกว่าคนเลวบางคนที่แกล้งท้องเพื่อหลอกคนอื่นแล้วกัน
นี่ไฟ พูดจาให้เกียรติพี่สะใภ้ในอนาคตแกด้วยนะ พี่รู้ว่าแกไม่ชอบที่พี่คบกับตั๊กแต่ก็ไม่ควรใส่ร้ายกันแบบนี้เพราะพรุ่งนี้เราสองคนจะแต่งงานกันแล้ว
อะไรนะ นี่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าอีเนี่ยมันกำลังแกล้งท้องเพื่อหลอกเอาเงินพี่อยู่นะ
พูดจาใส่ร้ายคนอื่นแบบเนี้ยแกมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า ส่วนฉันเนี่ย มีผลอัลตราซาวด์ดูดิว่าใครน่าเชื่อถือกว่ากัน
แล้วถ้าผมพิสูจน์ได้เนี่ย คุณจะยอมรับไหมว่าคุณโกหก
นี่ไฟ อย่าแตะเนื้อต้องตัวตักนะ ที่รัก เป็นเหมือนที่หนูพูดเลยน้องพี่เป็นบ้าไปแล้วความอิจฉาเขาครอบงำมันหมดอะแล้วกลับกันดีกว่า
ก็ได้ ผมยอมให้พี่แต่งงานก็ได้ ถ้ามันทำให้พี่มีความสุขอะ
จริงนะเว้ย ขอบใจมาก
แต่ว่าผมขอกอดตั๊กได้ไหมอะเพื่อเป็นการขอโทษที่ผมว่าไม่ดีใส่ตั๊กอะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก
ขอโทษนะตั๊ก ยินดีด้วยนะครับพี่บอสพี่ได้ลูกเป็นลูกโป่งอะ
เออ ที่รักหนูขอโทษนะหนูอธิบายได้แต่หนูขอไปอธิบายหลังแต่งงานได้ไหมนะพี่
ไม่ต้องมาแตะเนื้อต้องตัวพี่ หนูเองก็เป็นทนายไม่ใช่เหรอ ทำไมทำผิดกฎหมายเองอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน ออกไปได้แล้ว
เออตั๊ก เอาลูกไปด้วยดิ
เอ้ยไป ขอโทษนะเว้ยที่พี่ไม่เคยเชื่อใจกันเลย
ผมรู้นะ ว่าผมอาจจะโง่ในบางเรื่องอะแต่ถ้าใครคิดจะมารังแกครอบครัวผมเนี่ยผมไม่ยอมแน่
ขอบใจมากเลยน้องรัก
ไปไปกินกาแฟกันดีกว่า
ดีเหมือนกัน
อืมเกือบลืมไปเลยอ่ะ คุณตำรวจครับ จับมันไปเลยครับ